สำหรับในส่วนที่ 2 ของนะครับหน้าเว็บของการบริการของเรานะครับ ซึ่งก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับสำหรับการใส่ในเรื่องของหัวข้อแล้วก็ลิงก์นะครับ เพื่อที่จะลิงก์ไปยัง หน้าต่อไปนะครับ เพื่อที่จะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวกับบริการของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจที่จะทำเว็บนะครับในเรื่องของการบริการรับส่งสินค้า ต่างๆนะครับ หรือว่าการให้การบริการ ขนส่งเป็นต้นนะครับ ซึ่ง หัวข้อเหล่านี้นะครับที่มีการเตรียมไว้เราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม Macromedia Dreamweaver นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปจัดการในเรื่องของการเปลี่ยนหัวข้อ แล้วก็การใส่ลิงก์ลงไปนะครับ ผ่านทาง Macromedia Dreamweaver โดยที่เราจะมีการเตรียมคอนเทนต์หรือว่าเตรียมเนื้อหา โดยการพิมพ์ลงไปในส่วนของ Microsoft Word นะครับ เปรียบเสมือนกับการเตรียมข้อมูลต่างๆ บนหัวข้อเหล่านี้ที่เราต้องการที่จะแทนนะครับ ในที่นี้จะยกตัวอย่างการปรับเปลี่ยนหัวข้อนะครับ ในเรื่องของ หัวข้อที่เป็นลักษณะของตารางนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแพ็คที่เป็นกระเป๋านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยน ง่ายๆนะครับ ดังนี้นะครับ ที่โฟลเดอร์ Template ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดด้วย Macromedia Dreamweaver นะครับ เมื่อทำการเปิดด้วย Macromedia Dreamweaver ครับ ขั้นตอนที่แล้วเรามีการใส่คอนเทนต์ในเรื่องของการบริการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Jerry Express เป็นต้นนะครับ ในการที่จะให้บริการการส่งสินค้า เราเลื่อนเข้ามาที่คอนเทนต์ที่ 2 ครับ Macromedia Dreamweaver ก็จะมีการแปลงรายละเอียดของโค้ดให้เรานะครับ เราเพียงแค่พิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการที่จะปรับแต่งบนตัวเทมเพลตนะครับ ในที่นี้ก็จะมีข้อมูลตัวอย่างก็คือการบริการส่งภายในจังหวัดนะครับ การส่งในภูมิภาค และการส่งข้ามทวีปนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ในส่วนของการบริการส่งภายในจังหวัดครับทำการ Copy ที่ Macromedia Dreamweaver คลิกที่หัวข้อนะครับ สามารถ Copy Paste ได้ทันทีนะครับ หรือนะครับคลิกที่ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็เข้าไปทำการ place นะครับ สามารถเข้าไปทำการปรับเปลี่ยนครับ คลิกในส่วนของหัวข้อนะครับ คลิกในส่วนของโค้ดก็จะเข้าถึงตัวแท็กนะครับ และทำการ place นะครับ บริการการส่งภายในจังหวัด ต่อจากนั้นครับแท็กนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น คอนเทนต์เนื้อหาพื้นฐานนะครับ หรือว่ารายละเอียดของหัวข้อก็ทำการใส่ในส่วนของการรับส่ง ภายในจังหวัดทุกภูมิภาคทั่วไทยเป็นต้นนะครับ กลับไปที่ดีไซน์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลหรือว่าข้อความได้ทันทีนะครับ ส่วนของหัวข้อย่อยที่2นะครับ เราก็จะทำการ เปลี่ยนให้เป็นการบริการส่งภายในภูมิภาคนะครับ คลิกในส่วนของ Dreamweaver เช่นเคยนะครับ กลับไปที่โค้ด นะครับทำการ place ลงไปนะครับ เป็นการเปลี่ยนข้อความของหัวข้อนั่นเอง และเช่นเดียวกันครับ ข้อความเราจะต้องเตรียมไว้ใน Microsoft Word นะครับ เพื่อความรวดเร็วและ ใช้ Dreamweaver เพื่อ direct ตรงเข้าไปยังแท็กแล้วก็ทำการ place ข้อความลงไป เพื่อที่เปลี่ยน เนื้อหาของตัวเว็บได้ทันทีนะครับ คลิกตัวดีไซน์ของ Dreamweaver นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวข้อไปแล้ว 2 หัวข้อนะครับ คือการบริการการส่งภายในจังหวัด และก็การบริการการส่งภายในภูมิภาคนะครับ แต่นะครับหัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นการบริการส่งข้ามทวีปนะครับ เป็นต้น คลิกที่หัวข้อ คลิกที่โค้ดนะครับ เราก็ จะได้เห็นโครงสร้างของโค้ดนะครับของหน้าเว็บทำการกด Ctrl V นะครับ ที่ Dreamweaver นะครับ รับส่งข้ามทวีป ปีครับ กลับไปที่ดีไซน์ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดในส่วนของ คอนเทนต์ที่เราจะแก้ไขหรือว่ารายละเอียดที่เราจะแก้ไขและกด Ctrl V นะครับ ทำการเซฟด้วยการกด Ctrl S กลับมาที่ดีไซน์นะครับ คราวนี้เราก็จะ ทำการทดลองรันที่ตัวเว็บที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงหัวข้อ 3 หัวข้อนี้นะครับ คลิกที่บริการของเราอีกครั้งหนึ่งก็จะมีการ refresh นะครับ หรือว่าการ เบราว์เซอร์ก็จะไปอ่านเนื้อหาของไฟล์ service.html เพื่อที่ทำการแปล โครงสร้างของโค้ดแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างก่อนที่นำมาแสดงผลนะครับ การบริการส่งภายในจังหวัด บริการส่งภายในภูมิภาค และก็บริการส่งข้ามทวีปนะครับ แล้วก็ คอนเทนต์พื้นฐานนะครับ จากนั้นในเรื่องของลิงก์นะครับ การทำลิงก์ใน html นั้นนะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ อันดับแรกก็ต้องเตรียมไฟล์ที่เป็นคอนเทนต์ของลิงก์ไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมี index link ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ ตัวอย่างที่เราจะให้ลิงก์เข้ามานะครับ ใน index link อาจจะมี ข้อมูลหรือว่าเนื้อหาตามความต้องการของเรานะครับ ซึ่งเราก็ อาจจะใส่ในเรื่องของ รายละเอียดนะครับว่า ภายในจังหวัดนะครับทำการลิงก์เข้าไปว่าภายในจังหวัดนั้นมีบริการยังไงบ้างนะครับ ช่วงเวลาในการบริการรวมทั้ง ราคาอัตราค่าขนส่งต่างๆ เป็นต้นนะครับ เราจะเชื่อมโยง 2 ไฟล์เข้าด้วยกันผ่านทางลิงก์ใน html นะครับ คลิกในส่วนของ Dreamweaver นะครับ ลิงก์เรามีอยู่แล้วนะครับ คลิก ในส่วนของรายละเอียดของลิงก์นะครับ ทางด้านล่างของ property ของ html เราสามารถที่จะใส่ไฟล์ที่เป็นลิงก์ได้ทันทีนะครับ ในที่นี้ ผมใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า index link นะครับ คลิกโอเค เราก็ได้ index link.html นะครับ ส่วนรายละเอียดของหัวข้อก็คือรายละเอียดเราก็สามารถที่จะคลิกในส่วนของโค้ดและเข้าไป edit แก้ไขได้ทันทีนะครับ ตัวอักษรสีดำก็คือข้อความที่จะแสดงบนหน้าเว็บนะครับ โครงสร้างแท็ก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เชื่อมโยงไปยังลิงก์นั่นเองนะครับ โดยที่ จะมีการเชื่อมโยง class นะครับ ปุ่มนะครับ class เท่ากับ btn ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์ของลิงก์ได้ตามความต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะเชื่อมโยง ไปยังไฟล์ index link นะครับ ที่ไฟล์ index link ก็เช่นเดียวกันครับ ใช้ Macromedia Dreamweaver ในการเปิดนะครับ การเพิ่มลิงก์นะครับก็คือการเพิ่มไฟล์นั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มลิงก์จำนวน 10 ลิงก์เราก็ต้องมีการเตรียมโครงสร้างของไฟล์ 10 ไฟล์นะครับด้วยการ copy paste โดยที่ไฟล์ 10 ไฟล์นั้นก็จะต้องมีการ ใส่ header หรือว่าการแก้ไข header ที่เป็น หน้าในลักษณะของแบงค์เตรียมไว้ 1 ไฟล์นะครับก่อนที่จะ copy paste ไปปรับเปลี่ยนข้อมูลตามความต้องการ ในตัวอย่างนี้นะครับ เนื้อหาผมก็จะให้ลิงก์เข้ามา เพื่อที่จะบอกว่านะครับ หน้าเว็บนี้ก็คือรายละเอียดของการบริการการส่งภายในจังหวัดนะครับ ดีไซน์นะครับ รายละเอียดก็คือการรับส่งภายในจังหวัดเป็นต้นนะครับ ก็ไปที่เนื้อหาเพจย่อยนะครับ นี่ก็เช่นเคยครับ พื้นฐานของการใส่รูปก็จะมีลักษณะโดยทั่วไปนะครับ ผมทำการเซฟเพื่อที่จะท่านเข้าใจว่า service.html จะลิงก์ไปยัง index-link.html ได้อย่างไรนะครับ ลิงก์ผ่านทางคำสั่งที่ชื่อว่า a ตัวนี้นะครับ href เท่ากับนะครับเครื่องหมายคำพูด index-link ก็คือชื่อไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อความที่จะปรากฏบนลิงก์นะครับทำการเซฟทั้ง2ไฟล์ คลิกที่ design ครับ คราวนี้นะครับ ไปที่หน้า Service หน้าบริการหลักของเรานะครับ รายละเอียดที่อยู่ภายในปุ่ม หรือภายในลิงก์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นรายละเอียดของการส่งภายในจังหวัดทำการคลิกก็จะไปทำการ direct ไปยังไฟล์ที่เป็นลิงก์ปลายทางนะครับ นั่นก็คือไฟล์ index link นั่นเองนะครับ ที่เราได้มีการทำไว้เบื้องต้นนะครับ ในที่นี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มไฟล์นะครับ ด้วยการตั้งชื่อไฟล์ ใส่ไฟล์เป้าหมายปลายทางนะครับ คลิกที่ปุ่มต่างๆ แล้วก็เพิ่มชื่อไฟล์ได้ทันทีกดจากโฟลเดอร์ ทางเราก็เลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตั้งชื่อไฟล์เพิ่มเติมได้ตามความต้องการ และใส่ลิงก์ เพิ่มไฟล์ได้ตามความต้องการนะครับ ด้วยการเตรียมคอนเทนต์ของไฟล์ไว้ ซึ่งคอนเทนต์ของไฟล์ก็จะต้อง มีในส่วนพื้นฐานที่เป็นลิงก์ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ตัว footer ส่วน body นั้นเราสามารถที่จะใช้ Dreamweaver ในการปรับแต่งได้ตามความต้องการ และนี่คือการเพิ่มลิงก์และการ เพิ่มในส่วนของหัวข้อลิงก์นะครับ ในส่วนของการบริการข้อมูลนะครับ คลิกกลับมาก็จะมีการ redirect กลับมายังไฟล์ service.html นะครับ ในส่วนที่ 2 เป็นการปรับแต่งการเพิ่มลิงก์แล้วก็เพิ่ม หัวข้อของการบริการการส่งต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานในการบริการของเรา ขั้นตอนต่อไปก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเข้าไปทำการ เพิ่มเนื้อหาของการขยายลิงก์ทางด้านล่าง และก็การทดลองใส่ เนื้อหาข่าวสารของบริษัท และนี่ก็คือ ส่วนที่2นะครับของ service.html ครับ ขอบคุณครับ